เอาล่ะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ จาก part ที่แล้วที่พยายามตามหาถ้ำแต่ตามหาไม่ได้สักที แต่เราก็ได้วัตถุดิบในการทำกระเป๋า แล้วก็นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถ้ำใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ แต่มันเป็นถ้ำตันนะ ผมเลยขุดลงมาอีก ตอนนี้ก็ผมตายไปรอบนึงนะครับ ก็โดนตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งเข้ามาจัดการ เรียกว่าเที่ยงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะปักหลักนี่เลยนะครับ ไปไหลไหมไม่ไหลแล้วนะ ก็ผมได้ค้าปืนเพิ่มนะ ไอ้กระบอกเนี้ยใช้แค่นี้นะครับ คือจู่ๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะ ไอรอนโกเลมโอ้มันก็มาลุมผมเที่ยงไปอีกรอบนึงเหมือนกัน แต่น่าจะไปตีโดนมอนหรือว่าเผลอโดน โดนมันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคปักหลักปักฐานอยู่ตรงนี้นะทำสักสี่อัน ผ่านจะไปขุดก่อนจะเผาเหล็กด้วย ก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะ ก็ผมใส่อะไรเข้าไปด้วยปะได้ใส่อะไรไหมคุณได้ใส่อะไรเพิ่มให้มันนะ กระสุนมันถูกนะ เลยครับมาใช้ก่อนดีกว่า ลูกซองก็โอเคอยู่แต่ตอนนี้มัน <laughs> โอ้ย ทางไปต่อ คอร์สหมดทุกคน พอมอดแพ็คนี้นี่ มันมีตัวที่น่ากลัวอยู่ในถ้ำอยู่ พอผมตายอีกนี่วิ่งยาวเลยนะ ไม่ได้เอาเตียงมา อยู่ไกลบ้าน ก็ไม่ไกลขนาดนั้นหรอก <laughs> ไอ้ตัวนี้แหละ มันเลือดเยอะ แล้วกระสุนหมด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  โอ้โอ้ตกใจหมด ใจอยู่ ก็อย่างน้อยทำให้มันสว่างสว่างไว้ก่อน แต่พอทำอย่างนี้แล้ว มีปัญหากับเส้นทางด้วยนะ <laughs> ยังไม่ได้ลงมอดที่แบบว่าขุดแร่ทีเดียวเลย แบบนั้นจะทำให้การลงเหมืองของเราไวขึ้น ขอถอยออกมาสำรวจ คนกัน อุ้ยตกใจเสียง Facebook โอ้ขนลุกเลย เมื่อกี้มีเสียงหลอนถ้ำด้วยนะ บรรจุกระสุนพร้อมยัง ก็เก็บไว้ก่อน เราต้องใช้เยอะอยู่ อะไรวะ อ๋อมันระเบิด ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ฮีโร่บายใช่ปะ มาอีกแล้ว แล้วมันระเบิดได้ด้วยนะ ติดตรงพื้นเหยียบเราเป็นไรไหม เดี๋ยวค่อยมาอันนี้ที่หลัง <laughs> เดี๋ยว ทำให้มันสว่างสว่างไว้ก่อน ขุดเลยมืดมืดมัน อันตราย มองเห็นรอบๆไว้ก่อน ทองแดงเหลือเฟือมาก จะได้เหล็กสักสแต็กหนึ่งห้า ไปเผาอยู่บ้านดีกว่าไหม ไป เดี๋ยวตัดคลิปเจอกันที่บ้าน แล้ว เนี่ยจุดตาย เนี่ยผมทำของอยู่อะ เจ้า iron golem อ่ะ เขาก็อยู่ๆก็วิ่งมาตีผม ถ้าผมยิงกระบาลมัน iron golem จะเล่นผมปะ ชื่อมันชื่อเดียวกันไหม เออแล้ว อืม อ่ะหายไปละ แค่ไม่ยุ่งกับมันน่าจะไม่มีอะไร เอ๊ะ ที่ดำๆนี่คืออะไร ทำอะไรก็ไม่ได้ ของวงเดิมๆน่าจะได้แค่หกสิบเจ็ดสิบอันเท่านั้น น่าจะไม่พอ มา ขอทำอาวุธ ชายแดนใต้มาใช้ ช็อตกันเก็บเข้าคลังไปก่อน ชิ้นเรามีการ เฮ้ย ปรับมูล เสียงนี้อีกละโอ้ย นอนไม่ได้นะคน มันมาทุกคืนเลยเว้ย คืนที่อยู่ในถ้ำมันไม่มาว่ะ ไม่ปลอดภัยวะเดี๋ยว ถ้ามันเอ้ยนี่นี่ ของทำไม่นี่ เองเข้ามาอยู่ในนี้ทำไมวะเตียงก็ไม่มี ใช่ไหม ที่คิดอ่ะ มันน่าจะติด object วาง object ไว้ทั่วๆนอนได้แล้วครับ <laughs> คืนนี้แต่เหมือนมันจะไม่หายไปในตอนเช้าเหมือนเดิมมันเนี่ย ก็คงเดี๋ยวจะโดนไล่ ขอใช้กระบอกใหญ่แล้วกัน มา เอา hollow point ออกมา บรรจุไป ตามทัน เจริญเถอะ มี Bad Omen Moon ด้วย นอนก่อนได้ไหม มันไม่น่าสร้างอะไรที่มันเกะกะมากขนาดนั้นหรอกมั้ง น่าจะเป็นแมงมุม เอ้า แล้วเลดมันอยู่ไหนของมันวะ ใช่ไหมพี่ นี่ก็ โอ้ย อ๋อ มันอยู่ข้างล่างเว้ย พวกนั้นอะ โหเราเอนชานกันทุกตัวเลย วันนี้เป็นคืนปกติ ขออยู่ใกล้ๆอันนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวลงไปจัดการ น่าจะหมดกระสุนเยอะอยู่ เดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยดีกว่า ถ้าไม่มีอะไร ไม่น่ามีอะไร ปั๊มกาเวลใช่โดนมันล็อกนะเนี่ย เห็นปะปล่อยกู <laughs> โอ้ย ห้องนี้มันปลอดภัย เจอโต๊ะปืนหายครับทุกที่น่าจะมันอย่างนะว่าจะฟาร์มไอ้พื้นเส้น มารับศึก รับศึกทางเดียว มันไวมันโยกหัวไปโยกหัวมายิงไม่โดนปืนลูกปืน ไอ้พวกนี้มาไม่ขาดไม่เหลืออะไรทั้งนั้น กระสุนมีเป็นเบือแบบนี้ก็แจ๋ว ตรงนี้หมดแล้ว วิ่งว่อนกันจัง แล้วมันบุกมาจากทางไหนวะ อืมมียุทโธปกรณ์นี่มันดีจริงๆ อุ้ย ยิงผิดเลยเห็นไหม ตัวใช้เวทปัญหา โอ้ เฮ้ยยังไม่จบอีกแล้วนะ ขวานได้อะไรมานะชาร์ปเนตโอ้โหขวานแหลมคม โอ้โห อีกนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย บ้าไปแล้วเฮ้ย โอ้ล่วง เกินเกินเกินมาใหม่มาใหม่ เฮ้ย ไม่โดนเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อะไรอีก จบยัง โอ้โห ตายหมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย เหลือวิลเลเจอร์มั้งไหมเนี่ยนะ เปลืองเพราะเรายิงไม่โดนเองนี่แหละ ฮีลิ่งน่าจะแบบฮิวธรรมดา ไปก่อน น่าจะอัปเกรดได้ ถ้ามีโต๊ะปรุงยา อืม แบบนี้กับนี้ก็ไม่ใช่ บลัดมูนอีกแล้ว ยิงไว กระสุนซองสี่สิบนัด อันนี้เจ็ดสิบนัด เอ เค ต้องคราฟ เอ เค เพิ่ม ขาดน้ำตาล ฟินเราว่าจะปั๊มยังไม่ได้ปั๊มเลย นอนดีกว่า ลอนแบ็ค โปรแบ็คแพ็ค ต่อไปต้องเป็นอะไร ทองไปแล้วเพชรใช่ไหมเพชรแล้วก็ netherite ล่ะ นี่ก็เยอะแล้วมั้ง เยอะ คิมสันมูน อะไรอีก มีบัฟอะไรไหม น่าจะคล้ายๆกับ บัตรมูนไหมคิมสัน โอ้โอ้เกือบตาย แป๊บนึงขอรีเลือดก่อน เดี๋ยวลงไปหา หนึ่งสองสาม เองเปิดประตูได้เหรอ น่าจะอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมปะ ไม่อยู่ ไปหรือยัง นอนแล้วนะ เฮ้ย โอ้เกือบตาย เฮ้ย เดี๋ยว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  มองไม่เห็นเว้ย นอนก่อนนอนก่อน เกือบตายเกือบตาย ตัวบางเหลือเกินเราเนี่ย เองทำอะไรของเอง โอ้โห เลิกเอาอะไรมาบดบัง ทัศนวิสัยได้ไหม อ๋อ Crimson Moon เหมือนแบบวันปล่อยผีอะไรใช่ปะ ตอบไหมน้ำตา